มาพี่น้องมา บ่ต้องมาเอามันเข้าไปละเอามันไหลลงน้ำกันเนี่ย อืม อืม ฮะเตรียม เตรียมเนื้อนะครับเพื่อจะทำอ่า งัวน้อยเกือกตมนะครับ เตรียมเนื้อด้วยการซอย ชิ้นพอดีนะครับพอดีคำ พอดีคำนะครับ ลูกเต๋า นะครับซ้ำ หั่นซ้ำลูกเต๋าพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ผักนี่ ต่อไปจะเป็นการปรุงนะครับปรุง น้ำพริกนะครับผม ปรุงน้ำพริกนะครับผม นี่ขี้เพียนะครับอันนี้นะที่เป็นตมนะครับ เครื่องปรุงมันนะครับผมพี่น้องอรอชมพี่น้อง ใส่พริกผงลงไปนะพี่น้องหมักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับ อยากกินบ่ได้ก็ใส่นิดนึงนะพี่น้อง นะ ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วนี่ใส่ได้หลายพี่น้องเพราะว่า อันนี้แหละที่มันจะเป็นตมนะพี่น้อง ที่เขาว่าสิให้มันเหนียวๆนะครับ เอาข้าวคั่ว ชูรสนะครับ น้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ หมักขมนะครับใส่บีพี่น้อง บีน้องพรนะครับ เอาคนเบิ่งก่อนพี่น้อง มันได้การบ่ มันเหนียวบ่พี่น้อง นี่ ชิมเบิ่งก่อนนะครับว่ามัน เดี๋ยวผักใส่ที่หลังนะครับผม อืม ได้การแล้วพี่น้อง พอได้การแล้วเราก็ เอาผักลงนะครับ หอบใส่เลยผักพี่น้อง สำหรับผมมักมักผักหลาย ใส่หลายเลยผม ครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแดกนะครับผมมื้อนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ งัวน้อยเกือกตมนะครับพี่น้องนี่สำหรับแจ่วเฮาก็เฮ็ดแล้วล่ะ นี่พี่น้องข้นๆเลยครับผม นะพี่น้องทางอีสานน่าจะรู้ดีนะครับว่าเป็นจังไดเอ้าผมบ่ต้องพิธีรีตองอิหยังนี่พี่น้องนี่ใส่เลยเด้อผม นี่ งัวน้อยเกือกตมพี่น้อง อืม เด็ดเด็ดนำกันพี่น้อง อืม ของแท้เด้พี่น้อง อีสานแท้ต้องรู้จักเมนูนี้นะพี่น้อง งัวน้อยเกือกตมนะครับผม นี่ของแท้พี่น้อง เอา บ่เป็นตะขมผมป่ะ นี่ใส่ของแท้นี่มา ห้วยน้ำจะบาดพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันจะกินบ่ได้ <laughs> ข้าวเหนียวพี่น้อง มา ลุย อันนี้ก็กระเทียมโทนกับบักพริกนะครับผม กินแซ่บๆนำกันพี่น้อง บ่ข้นเด้พี่น้องเมื่อกี้นี้ใส่ดีลงไปนะครับเขาว่าดีแท้นะครับผม หืม ของแท้ครับพี่น้องอืม เดี๋ยวบอกเขาว่าเมนูนี้มันเด็ด อื ม ซอยแบบ จำลูกเต๋าพี่น้อง พอดีคำพอดีคำเลย อืมพี่น้อง กระเทียมโทนครับ ใส่พริกเข้าไปพร้อม พริกขี้หนูสวนพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเข้าว่ามันเผ็ดเข้าว่า ลองเบิ้ง อืม อืม สุดยอดเลย เมนูนี้คือ งัวน้อยเกือกตมนะพี่น้อง เนี่ย อืม เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ถ้ามันย่ำเกี่ยวเขานะครับ สุดยอดเลยเลยเนี่ย อืม สมัยก่อนนะพี่น้องที่เขา สีเขาแบบ มันมีรถสีน่ะ สีเขาแล้วพากันเฮ็ดนี่แหละกินเนี่ยพี่น้อง ทุกมื้อนี้การสีเขากะเบิดไปแล้วพี่น้องเนาะ เขาจ้างรถเกี่ยวอย่างเดียวเลย สำเร็จรูปนะครับ เฮ้ยของแท้พี่น้องนี่เอาคำนี้นะครับคำที่เด็ดนะครับผม มาพี่น้องมา บ่ต้องมาเอามันเข้าไปละเอามันไหลลงน้ำกันเนี่ย อืม พี่น้อง อืม ใส่เบิดหรือเป็นหยังเออ นี่ มันเป็นจังได อืมพี่น้อง อืม นี่บอกเขาว่าคมแป้ตาย <laughs> อันนี้เครื่องโล่เลยพี่น้องเนี่ย อืม แซ่บตะไน อันนี้คือเมนู งัวน้อยเกือกตมนะครับพี่น้องตามสัญญานะครับ นี่พี่น้อง อืมอันนี้ติดเสือนะครับผม อืม อันนี้ก็ขมเลยพี่น้อง มีแต่แนวขมๆมันเนี่ย อืม อืม ขึ้นดังเลย <laughs> ผักกาดหินพี่น้อง หืมพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ข้ามลูกเตาเลยเนี่ย โอ้ย มีแต่ต่อนใหญ่ๆเลยพี่น้อง หืม มันแซ่บคือความเพิ่นว่าตัวละพี่น้อง อืม อืม อีกสองสามคำพี่น้อง อืม เอาพี่น้อง พอดีแซ่บ เมนูเด็ดดีๆพี่น้องฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะครับที่รับชมจนจบคลิปคือเขานะครับ สำหรับวิทยากับขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคนทุกคนนะครับที่กด ซับสไครบ์ นะครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับว่า ควรปรับปรุงเอียงนะครับบอกผมได้เลยครับผมบ่เครียดนะครับบ่โกรธบ่เครียดบ่เคืองพี่น้องนะครับผม ขอเพียงแค่ท่านให้กำลังใจวิทยาพาแดกเสมอไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ บ่มีหยังให้นะครับผมนอกจากคำว่าขอบคุณครับผม เมนูต่อไปอยากให้วิทยากินหยังนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับผมครับ